การสักลายมือเศรษฐีสามารถเปลี่ยนดวงชะตาหรือพลิกชะตาชีวิตได้ไหม ตรงนี้อาจารย์ขอแนะนำก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผลที่ได้ตอบรับกลับมา feedback เนี่ยขึ้นอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วย แต่สำหรับบางคนสักไปแล้วออกไปภายในเวลาไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงแล้วเห็นผลทันตานั่นก็คือว่าอาจจะด้วยฐานดวงชะตาตรงนั้นเป็นหนุนนะคะแล้วก็ หลังจากสักลายมือเศรษฐีไปแล้วอาจารย์จะมีการลงอักขระนะคะลงอักขระยันต์ลงน้ำมันว่านนะคะปิดแผ่นทองนะคะแล้วก็มีการสวดเสริมฉะนั้นเนี่ยมันเลยส่งผลและก็กระตุ้นให้ลายเส้นทำงานเร็วและไวมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนจะต้องมีการทำบุญเสริมนะคะเพื่อเสริมลายเส้นของเราให้ทำงานไวขึ้นนะคะเพื่อเสริมบุญบารมีของเราให้ดีมากๆยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะการสักลายมือของอาจารย์เกลนะคะจะเป็นอาจารย์เกลนะคะสักให้ทุกคนที่เข้ามาที่นี่นะคะและก็อาจารย์จะวิเคราะห์ลายเส้นของแต่ละบุคคลนะคะเคส by เคสเลยนะคะฝ่ามือสองข้างเราการขึ้นลายเส้นจะไม่เหมือนกันนะคะ หลักๆอาจารย์จะดูจากเส้นวาสนาว่าขึ้นจากเนินไหนนะคะแล้วก็การสักลายมือเราจะไม่สัก ให้เส้นเกินออกไปนอกขอบฝ่ามือขอบมือขอบนิ้วเพื่อที่จะไม่ให้เกินกำลังบุญบารมีของแต่ละบุคคลนะคะ
ถูกลอตเตอรี่แล้วก็สองตัวตรง
ด้านธุรกิจนี่ก็บางทีก็ที่ไม่คาดฝันก็ได้ขึ้นมา
ก็ค้าขายดีมากค่ะยอดปัง
อาจารย์จะมีการวิเคราะห์ละเอียดนะคะออกแบบลายเส้นให้จำเพาะเจาะจงนะคะแล้วก็จะเสริมด้วยการลงนะเมตตาตรงนี้จะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเราจะรวมอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดที่ทุกคนเลือกแล้วก็จะมีการสวดเสริมให้ลงอักขระให้นะคะเพื่อเสริมให้เส้นลายมือทำงานไวมากขึ้นจะได้ปังเร็วมากขึ้นด้วยค่ะสามารถติดตามอาจารย์ได้ที่ Facebook IG TikTok YouTube นะคะหรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @gail24 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ